รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะและสัญลักษณ์ของจังหวัดราชบุรีนั่นก็คือโอ่งนั่นเองค่ะวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับเรื่องของโอ่งกันที่รัตนโกสินทร์1ค่ะซึ่งจะมีเรื่องราวความเป็นมาและสินค้าอะไรกันบ้างนั้นนะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมกันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่ในสถานที่สำคัญของจังหวัดราชบุรีเลยนะคะนั่นก็คือเป็นสถานที่ในการผลิตสินค้าอย่างโอ่งที่เป็นสินค้าประจำของจังหวัดราชบุรีเลยค่ะเราอยู่กันที่รัตนโกสินทร์1นะคะเดี๋ยวจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่นี่นะคะเราอยู่กับเจ้าของค่ะคุณพี่เดชพันธ์ประถมพัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อ้อครับ
โอ้โหมาถึงด้านในจะเห็นเป็น สีสันแล้วก็ลวดลายที่สวยงามของ เป็นทั้งเซรามิกด้วยทั้งปูนปั้นต่างๆด้วย
ครับ
อันดับแรกต้องถามก่อนเลยรัตนโกสินทร์1มีเรื่องราวความเป็นมาอย่างไงบ้างคะ
ที่บอกปูนปั้นไม่มีปูนปั้นนะครับส่วนใหญ่เป็นดินที่นี่ดินล้วนๆ
ค่ะ ดิน ล้วนๆเลยค่ะ
ครับเกิดจากดินนะครับก็เอาประวัติจากราชบุรีก่อนนะครับดินราชบุรีเนี่ยคนจีน
ค่ะ ค่ะ
มาเมื่อก่อนเนี่ย โอ่งเนี่ยมันเหมือนกับบ้านที่มีทีวีหรือ iPhone สมาร์ทโฟนเนี่ย คนมีตังก็จะใช้ก่อนเป็นกลุ่มแรกนะครับโอ่งที่มาเนี่ยก็นำเข้ามาจากจีนนะครับแล้วคนจีนที่อพยพมาเที่ยวหาเพื่อนที่ราชบุรีแล้วก็บังเอิญไปเห็น
ค่ะ
ปูนาเนี่ยขุดดินท้องนาแล้วก็เห็นดินขึ้นมาจับดูเอ้ยมันเหนียว
ค่ะ
ก็เลยลองขุดดูแล้วก็ทำไมดินตรงนี้ชื้นจังอะไรเงี้ยครับก็คือข้างล่างมันเป็นดินเหนียวมันก็เลยเก็บน้ำได้ดี
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาว่าดินราชบุรีเนี่ยมันเหนียวแล้วก็ขึ้นรูปชิ้นใหญ่ได้นะครับก็เลยมีคน
อ๋อ ค่ะ
ชาวจีนเนี่ยก็เลยเริ่มมาตั้งโรงงานเริ่มสร้างโรงงานกันนะครับก็เนี่ยครับแล้วก็ อากงผมนะครับเป็นผู้สร้างโรงงานนี้ขึ้นมาเมื่อก่อนเนี่ยก็คือเป็นช่างปั้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ รวบรวมกับเพื่อน ทำงานโรงงานแล้วก็แยกตัวออกมา แล้วก็มาสร้างรัตนโกสินทร์ ซึ่งมาอยู่ณตรงนี้นะครับณที่ตรงนี้ก็จะประมาณ50ปีไม่รวมกับที่เก่าที่ทำอยู่ในตลาด
อ๋อ
นะครับแต่เมื่อก่อนมันยังไม่เป็นตลาดหรอกครับมันก็เป็นชานเมืองสมัยก่อนแต่ตอนนี้เมืองมันขยายมาแต่ว่าตรงนี้ก็คืออยู่ก่อนเข้าตัวเมืองราชบุรีครับก็จะไกลจาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โรงโอ่งอื่นนิดนึงนะครับ
ตอนนี้เราเรียกว่าวิวัฒนาการของศิลปะของที่นี่เนี่ย ไปถึงไหนแล้วคะในส่วนนี้
ครับด้วยความที่ตลาดเริ่มเปลี่ยนนะครับ เหมือนยุคหนึ่งที่ทุกคน ต้องใช้น้ำชุมชนจะอยู่ริมน้ำนะครับ จนปัจจุบันสาธารณูปโภคเขาได้เข้าถึงแล้ว คนไม่ต้องกักเก็บน้ำต่อไปมีท่อประปามาถึงการใช้โอ่งเนี่ยน้อย
ค่ะ
ลงไปมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ทีเนี้ยไอ้จากฟังก์ชันที่เราต้องใช้ทุกบ้านทุกครัวเรือนบ้านไหนที่มีตังจะเก็บไว้ได้ทั้งปีก็ต้องมีถึง 30-40 โอ่งจนตอนนี้ก็เลย มาเป็นแฟชั่นแทน เพราะว่าฟังก์ชันเนี่ยเขาไม่ได้ใช้
อืม ค่ะ
ก็มาเป็นแฟชั่นอย่างโอ่งก็จะกลายเป็นคล้ายๆอย่างนี้ครับ
ค่ะ
หาลวดลายสวยๆมาใส่หาเก้าอี้มาใส่เป็นชุดสนามแทนจากฟังก์ชันที่เขาไว้ใส่น้ำเดิมแต่ว่าด้วยความที่คนไทยผูกพันกับโอ่งก็ยังรู้สึกว่ายังอยากมีโอ่งไว้ที่บ้านครับก็จะเป็นแฟชั่นขึ้นมา เราก็เอาลวดลายสวยๆมาใส่ก็ยังมีความผูกพันกับทรวดทรงโอ่งอยู่นะครับ
ยังคงได้รับความนิยมอยู่สูงไหมคะ
ต้องบอกว่า มันไม่ได้ของใช้ครับมันเป็นของโชว์แล้วก็ด้วยความที่สินค้ามีน้ำหนัก นะครับก็อาจจะไม่เหมาะกับ
ค่ะ
สังคมเมืองที่ว่ามันด้วยความจะกินพื้นที่ใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดบ้านตามจังหวัดที่มีสเปซอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้รับความสนใจอยู่ทั้งคนไทยและต่างประเทศคนต่างประเทศก็ชอบ
เคลื่อนย้ายพื้นที่ ค่ะ ค่ะ อืม
แนวเซรามิก
แล้วอย่างลวดลายอะค่ะที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคือจะมีลวดลายที่ค่อนข้างจะเยอะมากเลยเราเรียกว่าเป็นลายโบราณหรือว่าเป็นลายที่เราคิดค้นขึ้นมายังไงบ้างอะค่ะ
ทุกอย่างมันมีหลายอย่างเลยครับราชบุรีเนี่ยเริ่มมาจากมังกรต้องเล่าว่าเมื่อก่อนเนี่ยมังกรเป็นลายที่เมื่อก่อนลวดลายไม่เยอะไม่ได้ทุกคนไม่ได้รู้จักอะไรแต่เห็นจักรพรรดิ
ค่ะ
เห็นคิง ทางจีนเนี่ยใช้มังกร
ค่ะ
ครับ ลายมังกรเนี่ยแล้วโอ่งตอนนั้นก็อารมณ์เหมือน iPhone ตอนนี้หรือสมาร์ทโฟนแพงๆนะฮะเขาก็จะหาลวดลายสวยๆมาใส่
ค่ะ ค่ะ
แล้วเห็นที่นิยมตอนนั้นคือ ขุนนาง คนชั้นสูงใช้มังกรเขาก็เลยเอามังกรมานั่นก็เลยเริ่มต้นว่าทำไมต้องเป็นลายมังกรที่โอ่งหลังจากนั้นก็ได้เปลี่ยนตามความชอบนะครับลาย
อืม
ไทยเดิมๆอย่างเช่นลายพุตานลายผักกาดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เริ่มเข้ามาอยู่
ค่ะ
ในภาชนะที่ชิ้นใหญ่ขึ้นจากอยู่ในภาชนะถ้วยชามก็ไปเริ่มมาอยู่ในกระถางเริ่มมาอยู่ในโอ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วส่วนตอนนี้ก็เยอะแยะมากมาย
ค่ะ
นะครับตามใจลูกค้าครับที่นี่
ตามใจลูกค้าด้วยนะคะคุณผู้ชมคะฟังมาเรื่องราวเบื้องต้นนะคะจากตอนแรกที่ใช้โอ่งใช้เป็นประโยชน์สำหรับการกักเก็บน้ำใช้ในครัวเรือนต่างๆตอนนี้อย่างที่พี่อ๊อฟบอกว่าก็คือเป็น
ครับ
สิ่งสวยงามแล้วไปประดับตามบ้านเรือนแต่ว่ามันไม่ได้มีเพียงแค่ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะที่นี่เขามีการทำเป็นไซส์เล็กๆแล้วเป็นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆมากมายเลยนะคะเดี๋ยววันนี้จะรบกวนพาไปชมในลายผลิตหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ครับ ครับยินดีเลยครับ
วันนี้เราจะได้ชมอะไรบ้างถึงขั้นตอนถึงประมาณไหนอะคะ
งั้นขอประชาสัมพันธ์เลยลงโอ่งเนี่ยเราได้ GI ด้วยสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับคือต้องเป็นดินราชบุรีเคลือบราชบุรีเตาเผาแบบราชบุรีอันนี้แบบดั้งเดิม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จนถึงปัจจุบันที่ว่าเทรนด์เป็นยังไงตัวไหนที่ส่งออกดีตัวไหนที่
ค่ะ
บ้านสวยๆชอบเอามาตกแต่งอะไรเดี๋ยวผมจะพาไปดูทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ อันดับแรกไปดูก่อนเลยดีกว่าว่าดินราชบุรีเนี่ยเตาเผาราชบุรีเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ
ฮะ ครับ
มาตรงนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของลายผลิตอย่างที่พี่อ๊อฟบอกว่าคือจะพามาชมดินราชบุรี
ครับ
ถามก่อนเลยว่าความแตกต่างระหว่างดินปกติกับดินที่นี่ค่ะที่นี่เขามีข้อดีข้อเด่นยังไงบ้างคะ
ดินสีส้มเนี่ยอาจจะเหมือนทั่วๆไปอยุธยาด่านเกวียนอะไรเงี้ยครับก็คือด้วยลักษณะภายนอกเปอร์เซ็นต์เหล็กเขาเยอะ
ค่ะ
เขาก็เลยจะออกสีส้มแล้วสีหลังเผาราชบุรีด้วยความเปอร์เซ็นต์เหล็กเยอะเวลาเผาแล้วสีเขาจะเข้ม
อ่า
กว่าที่อื่นเวลาเราจะใส่ลวดลายมังกรเราก็ต้องเอาดินขาวเนี่ย มาผสมเพื่อทำลวดลายมังกรนะครับดินราชบุรีต่างจากดินที่อื่นตรง
ค่ะ
เขาเหนียว
อ๋อ
เขามีความละเอียดสูงมากนะครับแล้วก็เหนียวกว่าที่อื่น
ค่ะ
มันก็เลยสามารถที่จะทำขึ้นรูปชิ้นใหญ่ได้นะครับก็แตกต่างจากที่อื่นว่าที่อื่นอาจจะปั้นโอ่งได้ไซส์ไม่ใหญ่เท่าราชบุรีครับ
อืม ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวไป ชมกันดีกว่านะคะ
ครับ
พี่อ๊อฟดูตรงไหนได้บ้าง
ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างครับอย่างเมื่อก่อนเนี่ย
สวัสดีค่ะกำลังขึ้นรูปเลย
<laughs> สวัสดีครับ
อันนี้ขอดูดินนี่สังเกตว่าเขาเอาไปใส่แล้วก็ทำมาเป็นสัดส่วน
ครับ คือเมื่อ
ยังไงบ้างคะอธิบายให้ฟังนิดนึง
อย่างเมื่อก่อนเนี่ยดินจะเป็นก้อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องมานวดเป็นเส้น
อือฮึ
เมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้มีเครื่องรีดดินที่ออกมาเป็นเส้นอย่างเงี้ยเราก็จะมานวดด้วยใช้มือนวด
อืม อ๋อก็คือเมื่อก่อนเราใช้มือนวดเอา
ใช่ครับมาผสม
แต่ตอนนี้จะเป็นแบบนี้
ใช่ก็จะมีเครื่องกวนดินให้ดิน
เดี๋ยวมาดู
เนื้อเป็นเนื้อเดียวกัน
อ๋อ เดี๋ยวดูทางด้านนี้นะคะอันนี้ก็จะออกมาแล้วนะคะ
ครับ
นี่คือดินที่เราขุดมาแบบที่ สดๆเลยโดยที่ไม่ได้ผสมอะไรใดๆทั้งสิ้นใช่ไหมคะ
ครับก็จะเป็นดินที่ เราตักดินจากแหล่งธรรมชาตินะครับดินราชบุรีเนี่ยจะอยู่ใต้จากพื้น
ค่ะ
หน้าดินที่เราเพาะปลูกไปประมาณ 2-4 เมตรนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ขุดมาครับเนื้อสีจะเป็นดินมันปูนะครับก็จะมีความสีแดงสีเทาสีเหลืองสีส้มอยู่ในก้อนเดียวกันนะครับเสร็จแล้วเราจะมาหมักดินก็คือเป็นบ่อเอาดินไปใส่เอาน้ำใส่เอาทรายใส่แค่นั้นเองครับดินราชบุรีเขาสามารถขึ้นรูปในตัวเขาเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ความชื้นสม่ำเสมอเสร็จแล้วก็มาเข้าเครื่องนี้ครับเพื่อกวนให้ดินมันมิกซ์กัน
อ่า
มันผสมได้ดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รีดดินออกมาถ้าเกิดยังรู้สึกว่ายังเข้าไม่ดีก็ตัดแล้วเอาไปใส่ใหม่2 รอบ 3 รอบให้มันเนียนไปเรื่อยๆอารมณ์เหมือน
อ๋อ
กวนแป้ง
เดี๋ยวเราจะดูตรงนี้เป็นเรื่องของการขึ้นรูปใช่ไหมคะ
ครับ
วันหนึ่งนี้ได้ประมาณสักกี่ชิ้นนะคะเนี่ย เราจะกี่ชิ้นได้คะ
ถ้าทรงนี้ได้ประมาณ100 กว่าชิ้นนะฮะ
ฮะ
100 กว่าชิ้นนะครับ
จริงอะต่อคนเดียวอะ
แต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นทั้งหมดสังเกตนะครับเขาทำ half ไว้
อ่าค่ะ อ๋อทำส่วนล่างไว้ก่อน
ครับ
แล้วก็จะมาขึ้น ส่วนที่สองข้างบน
การปั้นโอ่งมันเหมือนการเราปั้นดินน้ำมันเด็กๆก็คือเราจะปั้นเป็นเส้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ค่อยๆขดขึ้นมาเป็นรูปนะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนก็ยังเป็นอย่างนั้นอันนั้นคือ back to basic สุดๆนะครับ ผลิตภัณฑ์ชิ้นใหญ่หรือไม่ใช่วงกลมเนี่ยเราก็ยังทำอย่างนั้นอยู่นะครับก็คือเราจะทำดินเป็นขดเป็นเส้นคล้ายๆเหมือนดินน้ำมันที่เราปั้นตอนเด็กๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ เมื่อก่อนผลิตภัณฑ์จะอยู่เฉยๆแล้วคนก็จะเอาดินไปขดไปขดไปขดเรื่อยๆให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยขึ้นมานะครับหลังจากนั้น เริ่มช้า
ค่ะ
สินค้าขายดีทำยังไงให้เร็วขึ้นก็ทำข้างล่างให้มันหมุน เมื่อก่อนไม่มีมอเตอร์
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นเชือกนะครับแขวนกับคือ ขอโทษนะครับก็จะมีคน เพิ่มอย่างเงี้ยสองคนก็จะมีอีกคนนึงเพิ่มขึ้นมาจับเชือกแล้วคอยถีบ
อ่า
ให้ข้างล่างเนี่ยมันหมุนเพื่อให้คนปั้นเนี่ยไม่ต้องเดินเพิ่มความเร็วให้กับการสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะครับ
หมุน ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นมอเตอร์แล้ว
ครับแต่ว่าด้วยความที่ดินผสมน้ำมันมีความชื้นเยอะเราไม่สามารถขึ้นทีเดียวได้นะครับเราก็จะแบ่งขึ้นครึ่งหนึ่งก็จะประมาณ 30-40 เซน แล้วก็รอพักไว้ให้เขาหมาดสักนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะยุบตัวนะฮะ
อืม
อย่างผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้แค่ประมาณ2 ครั้ง
ค่ะ
ถ้าจะเป็นโอ่งที่เราใส่น้ำกินที่เราเห็นทั่วๆไปอันนั้นต้อง3 ครั้ง
อ่า
ขั้นที่1ขั้นที่2ถึงขั้นที่3ถึงจะเป็นโอ่งได้ไม่ได้ทีเดียวเสร็จ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นี่ก็เดี๋ยวเราให้ชมภาพกันนะคะแล้วเดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันต่อค่ะ
ครับ
ตอนนี้เป็นส่วนของการเขาเรียกว่าขึ้นลายไหม
ครับ
ขึ้นลายมังกรติดลายมังกร
ติดลายใช่ครับ ก็จะมีลายนูนกับลายเรียบนะครับอย่างโอ่งที่ปั้นแล้วถ้าเป็นลายเรียบก็จะเอาอย่างที่บอกคือเอาดินขาวมาใส่กับดินราชบุรีแล้วก็วาดตึ๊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 ดอันนั้นก็คือจะทั่วไปแต่ว่าตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องการความสวยงาม
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลายนูน
ลายนูน
ครับแล้วด้วยดินราชบุรีเผาแล้วค่อนข้างจะสีออกจะน้ำตาลน้ำตาลแล้วมังกรจะไม่เด่น
ค่ะ
นี่ครับคนก็เลยเอาเหมือนทำสีรองพื้นขึ้นมาที่เขียวๆเนี่ยฮะ สีเขียวๆเนี่ยเหมือนรองพื้นก่อนครับเวลาเราปั้นเสร็จเราก็จะมารองพื้น
เขียวๆนี่คือเป็นสีรองพื้น ค่ะ
รองพื้นเสร็จเราก็จะดินมาพอกมังกรแล้วก็ติดลวดลายต่างๆนะครับเวลาเผาออกมา
ค่ะ
ตัวพื้นกับตัวมังกรก็จะสีที่แตกต่างกันแล้วก็จะ สวยงามมากขึ้นครับ
ค่ะอันนี้ทำมากี่ปีแล้วคะ ช่างมือเอกของเรา
ประมาณ 50กว่าปีแล้วค่ะ
50 กว่าปีเราจะเห็นได้ว่าเขามีการนำดินมาพอกคือดินล้วนๆเลย
ครับ
แล้วก็วาดลายด้วยมือ อันนี้เป็นลวดลายที่ทำงานฝีมือล้วนๆเลยนะคะใบนี้นี่ถ้าทำจริงๆนี่คือกี่วันเสร็จอะคะป้า
อ่า
เอา
ถ้า ทำจริงๆกี่วันเสร็จเป็นชั่วโมงค่ะ
ฮะ
ได้กี่ใบอ่ะวันหนึ่งได้กี่ใบป้านุชไซส์นี้
จริงป่ะ เราถามเป็นวันวัน
ถ้าไซส์เนี้ยวันหนึ่งอ่ะได้3ใบอ่ะ
โอ้
ได้3ใบ
สามใบ เราคิดว่าวันหนึ่งนี้ก็ไม่น่าจะเสร็จนะที่ไหนได้วันหนึ่งนี่ได้ประมาณสัก3ใบ
ชำนาญการครับ
ชำนาญการพิเศษ
<laughs> ครับ
<laughs> ยกให้นะคะอันนี้ก็คือลวดลายที่เกิดขึ้นด้วย
แรง
handmade งานทำมือทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราดูตรงนี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวดูตรงจุดอื่นกันต่อค่ะ แล้วตรงนี้นะคะคือจุดอะไรเอ่ยคุณอ๊อฟ
พอเราติดลายเสร็จเราก็จะเคลือบเสร็จก็เราก็จะมารอที่จะเข้าเตาเผา
ค่ะ ค่ะ
และนี่ก็คือไคลแม็ก ก็คือเตามังกรของราชบุรีนะครับเตาใช่ครับตรงเนี้ยที่มาให้ดูตอนแรกตรงนี้คือหัวมังกรนะครับก็คือหัวเตา
เนี่ยเหรอ ค่ะ ค่ะ
เราจะเริ่มอุ่นเตาจากตรงนี้นะฮะ เราจะสุมไฟเข้าไป
ตรงนี้เหรอ
1 วัน 1 คืนใช่ครับตรงที่มีรอยนะครับเราก็จะค่อยๆกระเทาะเอาอิฐออกมานะครับแล้วก็จะเอาไฟใส่เข้าไปจุดเพื่อให้ไฟมันจะวิ่งไปทางปล่องนะฮะมันจะวิ่งไปเรื่อยๆความร้อนอุณหภูมิในเตาก็จะเริ่มสูงขึ้นจนถึงประมาณ
ค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะ
200นะครับแล้วก็เวลาเร่งไฟเนี้ย เตาเผามังกรเนี่ยเราเผากันประมาณ 1,200 องศา
โอ้
นะครับ
แล้วก็คือจุดไฟแล้วก็คือเอาฟืนใส่ไปตรงนี้
ครับ
แล้วความร้อนจะค่อยๆ
วิ่งไปทางปล่องครับ
ทยอยไป โอ้
ที่เขาคุยกันมาราชบุรี ไฟวิ่งไป8 เมตร12 เมตรอันนี้เรื่องจริงแต่วิ่งในเตาเผานะ
โหนี่เตามังกรนะคะนั้นเดี๋ยวพาไปชมทางด้านนู้นดีกว่าว่าเราจะลำเลียง
ครับ ครับ
สิ่งที่จะเผาเข้าไปยังไงบ้าง
ครับเตาเนี่ยครับพอใส่ไฟเต็มที่เนี่ยก่อนที่จะเริ่มเผาจริงๆมันจะวิ่งมาประมาณ8-12 เมตร
ค่ะ
ไฟนะเราใส่หัวเตานะแต่หางไฟจะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
อ่าฮะ
ไฟมันแรง
อ๋อ
ครับมันก็จะเหมือน
แสดงว่าต้องใส่ฟืนเยอะมากเลยสิเยอะไหม
เยอะครับ มันจะเหมือนกับหน้าต่างตรงนี้นะฮะ ตอนนี้เหมือนลำตัวมังกร
อ่าฮะ
นะครับ ช่องนี้มันเหมือนคล้ายๆหน้าต่าง
ค่ะ
มีอยู่สองฝั่งซ้ายกับขวา
อ่าฮะ
เราจะใส่ไฟช่องนี้เพื่อให้ของช่องนี้สุก
ค่ะ
พอของช่องนี้สุกเราปิดช่องนี้
โอ
มาใส่อันนี้
้
เพื่อให้อันต่อไปสุก
ค่ะ
แต่ละช่องจะใส่ประมาณ25 นาทีถึง40 นาที
ค่ะ
ขึ้นกับความหนาแน่นและความหนาของชิ้นงานก็จะช่องประมาณ25 ถึง 40 นาทีทั้งหมดนี้ประมาณเกือบ50 ช่อง
โอ้
ครับเบ็ดเสร็จก็เผาเรื่อยๆรวมวอร์มเตารวมอะไรไปด้วยก็ประมาณ18 ชั่วโมง
18 ชั่วโมงในการเผาแล้วเราไปดู
ครับ ครับ
ข้างหลังกัน
ได้ครับ
ค่ะไปค่ะ
ครับมาแล้วมาถึงตรงนี้มันจะสูงกว่าจากประตูหนึ่งอันนี้คือประตูสุดท้าย
ค่ะ
ด้วยความที่มันมี slope เล็กๆอยู่ประมาณ 10-12 องศาเนี่ยนะครับไฟก็จะวิ่งขึ้นและด้านหลังของผมก็คือปล่องกับประตูสุดท้ายประตูท้ายก็จะใหญ่กว่าประตูแรก
อ่า ค่ะ
แล้วก็ของที่ใหญ่พวกอ่างบัวพวกโอ่งจะมาอยู่ประตูหลังจะสังเกตประตูจะใหญ่นะครับ
อืม อย่างที่เราบอกเมื่อสักครู่เอ้ยเข้าไปได้ยังไง
ครับ
ไซส์ใหญ่ๆนี่คืออยู่ประตูหลังเลย
ครับ ครับแล้วก็ส่วนที่เป็นเชื้อเพลิงที่เผาถึง
ค่ะ
1,200 องศาก็คือไม้ฟืนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าฟืนตะเกียบครับ
ค่ะ
ด้วยคนไทยเนี่ยปลูกต้นยูคาไม้ยางอะไรเยอะครับพวกกิ่งเนี่ยเราอยากให้ต้นหลักตรงและโตพวกกิ่งเนี่ยก็จะแย่งปุ๋ย
ค่ะ
เราก็จะตัดถ้าถามว่ายังมีฟืนตัดไม้ทำลายป่าไหมก็คือไม่ใช่นะครับ
ค่ะไม่สามารถที่จะใช้เป็นเศษไม้ทั่วไปได้หรือว่ายังไง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ยางไม้ยูคาที่ว่าเราสามารถ
ค่ะ
หากิ่งเขาง่ายๆอย่างเช่นไม้กระถินไม้ทั่วๆไปเนี่ยความร้อนเวลาเผาเนี่ยมันจะวูบเดียวมันจะไม่ถึงทำให้เผาโอ่งไม่ถึง
ค่ะ
1,200 องศานะครับหรือว่าไม้มะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ครั้งหนึ่งที่ใช้นี่เผานี่คือหมดเลยปะคะ
ครับก็ประมาณผมว่าน่าจะ ฟืนท่อนละมัดหนึ่งประมาณ 10 บาทนะครับก็น่าจะมีประมาณ
ค่ะ ค่ะ
3-4 พัน มัด
3 ถึง 4 พันมัดต่อหนึ่งรอบในการเผา
ได้ ครับ ครับ
นะใครที่บอกโอ่งราคาแพงไปคิดดูให้ดีไปคิดดู
ทั้งดินทั้งช่างปั้นกว่าจะปั้นนะครับ
ไปคิดคำนวณราคาดูให้ดีนะคะเดี๋ยวไปดูตัวอื่นกันต่อดีกว่าค่ะไปค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งจะเห็นได้ว่ามีสีสันขึ้นมา
ครับ
อันนี้เป็นยังไงบ้างคะแนะนำนิดนึงค่ะ
ครับจากว่าดินราชบุรีเราเนี่ยฮะ มันเล่นสีได้ไม่เยอะนะครับด้วยเปอร์เซ็นต์เหล็กสูงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ คุณโกงผมแต่ช่วงท้ายๆของ gen 1และท่านก็เลยมีความคิดที่จะเอาเตาแก๊สเอาความเซรามิกเนี่ยเข้ามาแต่โดยใช้ ความเป็นฝีมือของราชบุรีคือขึ้นชิ้นใหญ่ๆ
ค่ะ
จะไม่ใช่ชิ้นเล็กๆจะเป็นชิ้นใหญ่ๆนะฮะเพราะช่างราชบุรีจะมีความชำนาญในการขึ้นรูปชิ้นใหญ่เนี่ยแล้วก็จะเอาดินตัวอื่นที่เข้ามาเพื่อเล่นสีสันได้นะครับแล้วเผาเตาแก๊สก็จะเผา2รอบนะฮะ
ค่ะ
ก็เราจะเอาดินเนี่ยขึ้นมาเป็น body รูปหนึ่ง shape ที่ต้องการนะครับเผา1รอบนะครับเสร็จแล้วก็จะมาเลือก ไม่ว่าจะเขียนลายครามอย่างข้างหน้าเนี่ยนะครับเราก็จะเอาสีใต้เคลือบเนี่ย มาวาดลาย paint ลายครับก็จะเป็น
อืม
blue and white หรือว่าจะเป็นหลายๆสี
ค่ะ
ครับเทคนิคเดียวกับคล้ายๆเบญจรงค์นะครับที่ว่ามาเขียนที่ตัวผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็
ค่ะ
เคลือบใส
ค่ะ
เคลือบเซรามิกใสอีกทีแล้วไปเผารอบที่2ครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือจะพ่นเคลือบไปเลยเคลือบก็คือเนื้อแก้วนะครับเป็นสีสันสวยงามไปเลยแล้วก็เผาอันนั้นก็เหมือนกันก็จะมีอยู่2ลักษณะแต่ว่าเผาเตาแก๊สนี่ก็คือเผา2รอบจะต่างจากตัวดินราชบุรีแบบดั้งเดิมที่เผาเตามังกรนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะก็คือเป็นเผาแก๊สสองรอบก็คือมาขึ้นลายแบบนี้อันนี้ก็งาน
ครับ ครับ
handmade ด้วยนั่งวาด
ครับ
คุณพี่ขาวันหนึ่งนี่เสร็จไหมคะ
ประมาณ2 วันค่ะ
2 วัน
ลงสีด้วยนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ล้างลายด้วยค่ะ
ค่ะโดยปกติแล้วลวดลายที่ใช้เนี่ยค่ะคือว่ามีลายประจำไหมหรือว่าดีไซน์ออกมาแต่ละรูปแบบของผลิตภัณฑ์
ก็จะดีไซน์ออกมาตามรูปผลิตภัณฑ์รูปทรงค่ะว่าทรงไหนเราจะใส่ลายไหนดี
รูปทรง ค่ะ อืมเป็นไงเรามีไอเดียมาแต่ละผลิตภัณฑ์ด้วย
ครับ บางทีลูกค้าก็อยากจะชอบลายเนี้ยที่บ้านมีโซฟาลายเนี้ยเอาลายมาให้วาดครับแต่ว่าด้วยผลิตภัณฑ์เราไม่ใช่กระดาษสี่เหลี่ยมมันก็จะมีอัตราส่วนอย่างเช่นตรงเนี้ยมันก็จะแคบตรงนี้ก็จะกว้าง
ค่ะ ค่ะ อะไรมาให้ ค่ะ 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 ค่ะ
ช่างที่โรงงานก็จะมีความชำนาญว่า อาจจะดีไซน์ว่าเอาอะไรไว้ตรงไหนอาจจะไม่ได้เป๊ะๆซะทีเดียวแต่ลาย
ค่ะ
pattern พวก เป็นต่างๆอย่างนี้มันก็จะพอง่ายหน่อยนะครับ
ค่ะ อย่างนี้เวลาที่นักท่องเที่ยวมาเนี่ยค่ะจะสามารถเข้ามาเดินดูเดินในส่วนของลายผลิตนี้ได้ด้วยไหมคะ
ครับนอกจากซื้อสินค้าหน้าโรงงานแล้วนะครับทางโรงโอ่งรัตนโกสินทร์1เนี่ย ก็คล้ายๆ Open House ลูกค้า หรือว่าคนที่จะมาเที่ยวราชบุรี อยากเห็นว่าเขาปั้นยังไงของจริงๆ real ๆกันเลยเนี่ย
ค่ะ
ก็เรียนเชิญมาที่โรงโอ่งได้นะครับ แล้วก็พาเดินรูปถ่ายเดินถ่ายรูปลง story ได้
อ๋อ
แต่ว่ารบกวน มืออย่าจับแล้วก็เดินห่างนิดนึงนะครับ
มืออย่าจับ
เพราะว่าทุกอย่างทุกงานเป็น
ค่ะ
handmade แล้วมัน
ค่ะ
real จริง ๆ
ค่ะ
นะครับ
สามารถเดินเข้ามาชมภายในพื้นที่ได้นะคะสำหรับลายผลิตตรงนี้นะคะ แต่ว่าแหมเราไปดูมาแล้วผลิตขึ้นมาเป็นรูปร่างเป็นรูปทรงยังไงลวดลายยังไง แต่ว่าคงจะไม่สามารถที่จะยกได้เป็นชิ้นใหญ่ ๆ แบบนี้ เดี๋ยวจะไปดูที่นี่นะคะเขาทำเป็นของที่ระลึกที่จะสามารถซื้อกลับไปเป็นของฝากได้นะคะ จะเป็นอะไรกันบ้างรวมถึงเขาบอกว่าส่งขายไปยังต่างประเทศด้วย ต่างชาติชื่นชมของสินค้าไทยอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมกันค่ะ มาถึงโซนนี้ค่ะ หลาย ๆ คนคงจะชื่นชอบ เพราะว่าเป็นโซนที่สามารถจะหยิบจับซื้อไปเป็นของที่ระลึกได้ ตรงนี้มีตรงจุดไหนที่จะแนะนำบ้างคะถ้าเป็นลายที่ได้รับความนิยม
ครับ มาราชบุรีสวดทรงก็ต้องเป็นสวดทรงโอ่งนะครับแล้วลายที่เป็นอัตลักษณ์จังหวัดก็ต้องเป็นลายมังกร
ค่ะ อืม
นะครับ อย่างแล้วก็จะนี่ครับอย่างเช่นใบนี้นะครับ
ค่ะ
จะมีเป็นโอ่งเล็กๆนะครับเป็นโอ่งเล็ก ๆ ลายมังกรนี่นะครับ
ค่ะ
ก็จะสามารถเอาไว้บนโต๊ะหนังสือสำหรับน้องๆที่ว่ามาเที่ยวเมืองราชบุรีใส่ปากกาดินสอ
อืม
หรือว่าจะจัดดอกไม้เล็ก ๆ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโต๊ะทำงานอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ นี่เราขายอยู่ที่ใบเท่าไหร่คะ
อันนี้น่าจะประมาณ 40 บาท
40 บาทไม่แพงนะ
ครับ
สามารถมาซื้อได้แล้วก็จะเห็นด้านหลังนี่คือมีเยอะมาก อันนี้มีประมาณไหนบ้างคะคุณออฟแนะนำนิดนึงค่ะ
เรามีตั้งแต่ใบเล็กเท่านี้ ยันใบใหญ่เท่านี้
ค่ะ
นะครับ สามารถไว้ตกแต่งในบ้าน indoor outdoor ได้หมด หรือว่าจะแต่งตามสวนนะครับ จะมีตุ๊กตาสัตว์มีอะไรต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็คือสามารถมาเลือกซื้อกันได้มาตรงนี้จะมีแบบหลากหลายลวดลาย หลากหลายรูปแบบแล้วก็หลากหลายราคาให้ได้ซื้อนะคะ
ครับ ครับ
เป็นของฝากของที่ระลึกอย่างที่เราคุยกันเมื่อช่วงก่อนหน้านี้ว่า ชาวต่างชาติก็มาสั่งสินค้าที่นี่ด้วยเป็นประเทศโซนไหนบ้างไงคะ
ครับ ส่วนใหญ่ถ้าโซนยุโรปเนี่ยจะสั่งชอบของ เตามังกรแต่ไม่เอาลวดลายมังกรเขาชอบดิบๆเรียบๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนทางอเมริกาแคนาดาหรือแม้กระทั่งออสเตรเลียเนี่ยจะชอบสีสัน สดสดสีสดสดเหลืองสดแดงสดเขียวสดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีหลากหลายครับประเทศที่อยู่เรียกว่า อยู่กับ story นานๆอย่างยุโรปก็จะเรียบๆมันจะคลาสสิกมันสามารถอยู่ได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ เวลาเขาสั่งเราทีเขาสั่งในปริมาณเยอะไหมคะ
ครับที่ทางนี้เราก็จะส่งไปเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับลูกค้าก็จะมี อย่างถ้าเกิดใน ยุโรปด้วยกันอย่างเช่นดูไบเขาก็จะมีโปรเจกต์ว่าเขาแต่ง พื้นที่ตรงนี้เขาก็จะสั่งเล็กกลางใหญ่ในคุมโทนสีนี้ไปนะครับส่วนทางยุโรปหรือว่าทางอเมริกาเนี่ยเขาก็จะเป็นร้าน garden ที่ตกแต่งบ้านคนทางนู้นชอบทำสวนนะฮะเขาก็จะ ไปขายต่ออีกทีหนึ่งครับ
ทีนี้ค่ะในส่วนของตรงนี้เราเปิดยังไงบ้างลูกค้าสามารถเข้ามาได้ช่วงเวลาไหนยังไงบ้าง
ทางร้านรัตนโกสินทร์นะครับเปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะครับ ไม่หยุดเลยครับเปิดทุกวันนะครับแต่ว่าส่วนทางฝ่ายผลิตเนี่ยอาจจะหยุดวันอาทิตย์วันหนึ่งนะครับถ้าเกิดอยากจะมาชมก็รบกวนมาวันเสาร์หน่อยครับแต่ว่าหน้าร้านเปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวันนะคะสามารถเดินทางเข้ามาได้มีช่องทางให้ติดต่อไหมคะมีเบอร์โทรมีไลน์หรือว่าเว็บไซต์ยังไงให้ติดต่อข้อมูลด้วยไหมคะ
ครับ ครับมีเบอร์โทร แล้วก็ไลน์ครับสะดวกครับ
ค่ะ เดี๋ยว add แล้วก็ขึ้นไว้ให้หน้าจอทีวีนะคะสามารถมาได้สุดท้ายค่ะเดี๋ยวจะให้คุณพี่ได้ฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนิดนึง
ครับ
ชาวต่างชาติยังสนใจสินค้าของคนไทยงานฝีมือของคนไทยอยากจะให้คนไทยเราร่วมกันสนับสนุนส่งเสริมสินค้าของคนไทยเราบ้างค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับด้วยความที่เป็นโอ่งราชบุรีนะครับอย่างเมื่อก่อนเนี่ยมี 40-50 โรงตอนนี้เหลืออยู่ 20 โรงงานและมันไม่ได้ของใช้ทั่วๆไปนะครับก็มันเหลือน้อยลงทุกทีแล้วครับถ้าเกิด ท่าน ที่ผู้ชมรายการนะครับมีโอกาสได้มาเที่ยวราชบุรีนะครับก็อยากจะให้เข้ามาเช็คอินแล้วก็มาดูวิธีโอ่งวิถีบ้านเราที่อยู่คู่กับประเทศไทยว่าเมื่อก่อนทุกบ้านเนี่ยเขามีโอ่ง ใส่น้ำเนี่ยเขาใช้แบบนี้นะมันผลิตอย่างนี้นะครับแล้วก็ ทางเขื่อนริมน้ำเนี่ยนะครับเราก็มีเป็นแลนด์มาร์คที่ใหม่ของจังหวัดราชบุรีเป็นโอ่งมังกร พ่นน้ำลงไปในแม่น้ำแม่กลองนะครับก็อยากให้มาเที่ยวเมืองราชบุรีกันนะครับของกินอร่อยแล้วก็มีที่เที่ยวมากมายแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักครับ
ค่ะก็เชิญชวนมาท่องเที่ยวกันนะคะมาสนับสนุนสินค้าของคนไทยเรานะคะงานฝีมือรวมถึงที่นี่เนี่ยก็เป็นการรับซื้อผลิตภัณฑ์จากชาวบ้านด้วยนะคะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่วันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่พาเรามาทัวร์โอ่งของจังหวัดราชบุรีจริงๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ ยินดีครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะโอกาสหน้านะคะจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนั้นนะคะอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ